สวัสดีครับอยู่กับผมพาไปดูรถไฟปูนปูน เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนมาถ่ายรถไฟที่ จุดตัดบริเวณตำบลนาป่าครับเขตอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี วันนี้เรามีกล้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวครับ ตัวที่ผมถือคือ iPhone ครับ iPhone 14promax แล้วก็ Galaxy Note 5 ครับ ตามด้วย GoPro 9 ครับ 3 ตัวครับวันนี้ 3 กล้อง วันนี้วันที่ 6 เดือน 11 2565 ครับเช้าประมาณ9โมง 9:40ครับ มารอดักถ่ายขบวน 283 ครับ กรุงเทพพลูตาหลวง ก็จะมา ประมาณเวลา9โมงครึ่งถึง9โมง40ถึง50นี่แหละก็อยู่ราวๆประมาณนี้แหละ โอเคครับเดี๋ยวเรามารอชมไปพร้อมๆกันเลย อาจจะมีเสียงพากย์ของโฆษกนิดนึงครับเพราะว่าบริเวณ ใกล้ๆกับสถานที่ที่ผมถ่ายเนี่ยมีการแข่งขันฟุตบอลอยู่ครับ กำลังเมามันเลยครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามารอถ่ายขบวน283ไปพร้อมๆกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้มาแล้วครับ เวลาโอ้โหเกือบ 10 โมงอะล่าช้าครับวันนี้ล่าช้า ตอนนี้มาแล้วครับไม้กั้นลงแล้ว มาแล้วครับนำทีมโดยลุงต้อมครับโอ้โห โอ้วันนี้ขบวนยาวครับขบวนยาวอยู่วันนี้ ตอนนี้ไม้กั้น ร้องอีกแล้วครับรถไฟมาอีกแล้วโอ้โหเพิ่งขบวน283เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เอง นี่ครับ ไม้กั้นดังอีกแล้ว ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่ามาฝั่งไหนยังไม่เห็นรถไฟนะครับ เสียงก็ไม่มีนะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย หรือว่าไม้กั้นเราจะ ผิดพลาดทางเทคนิคเฮ้ยไม้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ใช่เปล่าครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ คันเหลืองมาเลยครับ ฮิตาชิหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ถ้าใช่ก็คือโอ้โหของหายากครับฮิตาชินี่ไม่ได้มาง่ายๆนะสายตะวันออก ใช่จริงๆนะครับฮิตาชิครับโอ้โห นานๆทีครับจะได้เห็นฮิตาชิทำขบวนตู้คอนเทนเนอร์ ของหายากนะครับโอ้โห4505ว้าวโอ้โห โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆนะจะได้เห็นฮิตาชิทำขบวน ตู้คอนเทนเนอร์ สายตะวันออกนี่ยากมากครับที่จะได้เห็น ส่วนมากฮิตาชินี้ก็จะอยู่สายใต้นะ ทำขบวนโดยสาร โอ้โหวันนี้ก็ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
นานๆทีครับจะได้เห็นฮิตาชิขบวนตู้คอนเทนเนอร์